หนึ่งเคล็ดลับนะคะที่ทำให้คนปีวอก นะรวยและรวยยิ่งขึ้นในปี2568 นะคะที่คนปีวอกหลายคนไม่ค่อยรู้นะต้องบอกว่าปี2568 เนี่ยปีวอกจะเป็นปีอะไรที่ มีโปรเจกต์เข้ามาเยอะมากแล้วความทุ่มเทอย่างหนักหน่วง ของคุณ เนาะเพราะว่าช่วงปีที่ผ่านๆมาคุณก็หลั่นล้าไงระเหยลอยลมใช่ไหมอยากทำอะไรแล้วก็ฝันไว้แล้วก็ไม่ลงมือทำสักทีแต่ถ้าปี2568 นะคะคุณลงมือทำอย่างจริงจัง ลุยกัดไม่ปล่อยไม่สำเร็จไม่เลิกคุณจำไว้นะ ไม่สำเร็จไม่เลิกนี่คนปีวอก นะอย่าเพิ่งแบบว่ากินกล้วยเสร็จแล้วก็ไปหลั่นล้าต่อนี่ ไม่ได้โอเคว่าคือมันทิ้งง่ายไปเพราะนั้นถ้าคุณปีวอกเนี่ย คือ จดจ่อ ลุยทำคุณอยากได้อะไรอ่ะ คุณอยากได้อะไรคุณบอกอาจารย์มาเอาพิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างล่างอยากได้อะไรให้อะไรสำเร็จในปีนี้พิมพ์มาเลยนะคะแล้วคุณลุยกับมันทุ่มเทกับมันด้วยแรงกายแรงใจ แรงสมองคุณเป็นคนที่สุดยอดอยู่แล้วคุณเก่งมากคุณทำอะไรคุณก็สำเร็จที่ผ่านมาคุณทำอะไรคุณก็สำเร็จทุกอย่างไม่ว่าการจะเป็นเจรจาจะใช้ความคิดวิเคราะห์วางแผนคุณเก่งมากทุกสิ่งทุกอย่างเพียงแต่ความ ลิงอะเนาะมันก็เหินไปเหินมาใช่ไหมลันล้าไปเรื่อยอะ ลองเอาความจริงจังมาแล้วคุณจะรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปในปี2568แล้วของปีว่างนี่ต่อปี69ด้วยนะคือมันสุดยอดมากๆนะ2ปีนี้คุณตักตวงให้ดีๆ ที่สำคัญเป็นห่วงอย่างเดียวทิ้งท้ายนิดหน่อยระวังด้านสุขภาพนะคะดูแลสุขภาพอย่างดีนะกินคลีนบ้างงดเนื้อสัตว์เนื้อแดงแล้วก็ แน่นอนว่าต้องพกของมงคล AJANMAY ด้วยนะคะสำหรับทุกคนที่ปีชงเนาะก็เดี๋ยวจะ แจ้งไว้ให้ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะปีชงส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นโมบายฮวงจุ้ยนกคุ้มและจีนกคุ้มค่ะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูว่านักษัตรอื่นต้องทำยังไงบ้าง